โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมเลยครับกับ iRocker Gamer Review นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัดเกม Minecraft ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับที่ว่า SP นะครับ เอาชีวิตรอด7วันนะครับโอเคนี่ก็เป็น part ที่3 part ที่2นั่นแหละ นะครับ มาต่อกันเลยดีกว่า part ที่3วันที่3เฮ้ย part ที่2วันที่3นะ ก็จากที่แล้วที่ว่าไปทะเลทรายมาใช่ไหม นะ วันนี้เรามา ทำอะไรกันต่อดี นี่มีเหล็กแล้วจำนวนหนึ่ง ควรจะทำเป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้เยี่ยม นะครับเก็บเหล็กไว้ ไปนอกบ้านกันดีกว่าโอ้ย โอเค เดี๋ยวไปตัดไม้กันก่อนนะครับวันนี้ นี่ผมก็เปลี่ยนเวอร์ชันแล้วนะครับผมเปลี่ยนมาใช้เป็น 1.6 1.7.2 นะครับ ก็ที่ผมว่านะว่าตอนนั้นคลิปแรกนะ คลิปแรกก็ไม่ได้อัดหรอกนะ คลิปแรกจริงๆนะครับ คือผมเข้าลงถ้ำใช่ไหมแล้วเสียงหลอนมาใช่ไหมแล้วผมก็ เซ็งเลย คราวนี้ก็มาเล่น 1.7.2 ปิดเสียงหลอนได้แล้วนะครับ มันก็ดีเหมือนกัน แล้วก็มีไบโอมใหม่มาด้วย ตัดไม่ถึง โอเค นี่ไผ่ ตัดมา โม โมโมโม ทางนั้นใช่ไหมที่เราไปทะเลทรายกัน แต่มันมืดแล้วเนี่ย พระอาทิตย์ตกเร็วมากวันนี้ นะครับ โอเค คือเรายังไม่โตกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปบูมมอนกันดีกว่า ยังไม่ทันกับไอ้นี่เลย กลางคืนก็ละ แน่ อาหาร เดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนนะครับ กลับไปบ้านไปกินข้าวกันก่อน อ๋อ ไปไปไปวันนี้เราไปผมก็จะไปบูมอนมาหาโอ้นี่นะ กระดูกสเกล ใหญ่แมงมุม spider นั่นแหละ หามอนไม่เจอเลย ปรับเป็นโหมดอะไรอยู่นะ normal โหเจอแต่ Enderman ใครมันไปสู้กันเนี่ย ลงเลย มอนไปไหนหมด เจอแต่หมูนี่แหละ โอเคนะครับฆ่าหมูกันก่อน โอ้โหซอมบี้เกิดต่อหน้าต่อตาเลย นะ นั่นไง เราก็ไปกันดีกว่า ซอมบี้ใส่กอโซ่ซะด้วย เหมือนเดิมกันตอนนั้นอีกแล้ว นี่เรา ยิงโอ้โหยิงโดนเต็มๆเลย โอ้โหยิงยังไงวะเนี่ยเฮ้ยอยา มา ดาบเหล็กดาบเหล็ก เฮ้ยเดี๋ยวจะตักเอา sniper ก่อน เฮ้ย นี่นะเรียบร้อย เข้าโจทย์เข้าสู่โจทย์เข้าสู่โจทย์โจทย์ โจทย์อุ้ยได้กางเกงแล้วครับ หลังจาก ฆ่ามาประมาณ2 ตัว ได้แล้วครับ ได้ยากจริงๆนี่ double click เฮ้ยหลบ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 นี่ เก็บเร็วนะครับ เฮ้ยแต่งานนี้ผมห้ามตายนะฮะแต่ผมมาเรื่องนี้มันจะรอดไหมเนี่ย นะครับเอาชีวิตรอด7 วันนะครับต้องอยู่รอดนะครับห้ามตาย เด้ อุ้ยโอ้โหเลือดเหลือ2ชัดเลยกลับบ้านแล้ว Enderman ก็อยู่ด้วยอยู่ข้างนอกอีกโอ้ยกลับบ้านแล้วนอนแล้วนอนเลย แม่ เอ้ย มาแล้วบูตอนเช้าได้ ไม่มีใครห้ามไม่ใช่เหรอไม่มีใครห้ามไม่มีใครห้าม เฮ้ยโอ้โห Enderman ว่าตอน โอ้โห โอ้โห เห็นแล้วเห็นแล้วผม หลับตาหลับตาหลับหูหลับตา โอ้โห เข้ามาไม่ได้อะดีโด โดโด นะครับ ไปฆ่า Enderman กันดีกว่าไหมไม่เอา มันไม่ใช่โจทย์ที่แท้จริงนะเนื่องจากมันฆ่ายากมาก Enderman เนี่ยฆ่ายากกว่า creeper ซะอีกเฮ้ยโอ้โห แล้วมันว้ามาเห็นอย่างนี้นี่มาเลยมา เอาไหมล่ะ จะเอาไหมล่ะ Enderman Enderman มา เก่งแล้วก็เก่งแล้วก็ มา ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว แน่จริงมาดินะครับ Enderman กลัวน้ำนะเวลาสู้ Enderman อยู่ในน้ำนะ เลยที่เราปลอดภัยที่สุดแล้ว มึงมาดิ อ่อนว่ะ อย่าทีเลยเนี่ย เดี๋ยวไปดูแถวนี้ก่อนเนี่ยฮะ เอ้ยพี่ชิว ภูเขาฝั่งนู้นน่าจะสูงใหญ่อยู่ โอ้โหเต็มเลย มันอีสพิกบิน หมูเต็มเลยครับ โอ้ฝั่งนู้นนี่ก็เขาสูงดีจัง อึบจ้ะอึบจ้ะ โอ้ยทีเดียวตาย ไปไปไป กลับบ้านก่อน อันนี้นะเดี๋ยวเผาโคเผาหมูก่อน โอเคเดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด favorite กดแชร์กันด้วยนะครับ มันก็ขอตัวเลยก่อนสวัสดีครับ